Deploy a tent at seven outpost เพื่อนๆจะต้องไปโยนเต็นท์ที่ outpost ของ Seven นะคะ แนะนำให้ไปทำที่ Greasy Grove ไปเอาเต็นท์ก่อน จากนั้นก็ไปที่ outpost อันนี้ ที่แนะนำแบบนี้เพราะว่าที่ Greasy Grove นะคะ จะเป็นเมืองที่มีเต็นท์ชัวร์ๆแล้วก็ระยะทางจากเมืองนี้ไปยัง Seven Outpost เนี่ยมันนิดเดียวเองค่ะ เราก็จะไปกันที่ร้านขายอุปกรณ์แคมปิ้งนะคะ มันจะอยู่กลางเมืองเลย ไม่ใช่จังหวัดเลยนะคะ หมายถึงว่ามันอยู่กลางเมืองนะคะ อ่า เข้ามาแล้วนะคะที่ชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะมีเต็นท์วางอยู่แบบนี้ กด E เพื่อเคลม แล้วก็กด E อีกทีเพื่อจัดการเก็บเต็นท์นะคะ ขวาสุดนะคะจะเป็นการเก็บเต็นท์เข้ามาในช่อง อ่ะ ทีนี้เราก็ได้เต็นท์มาแล้วนะคะ ถ้าไม่มีคนอยากฟาร์มของต่อก็ได้ แต่ว่าถ้ามีคนรีบหารถแล้วก็ขับรถไปยัง Outpost กัน ด้านหน้า Outpost นะคะ ก็จะมีรถจอดอยู่หนึ่งคัน แถมมีการมอดล้อไปให้แล้วด้วย ปากันชนอีกสักหน่อยแล้วกันนะคะ แล้วก็ไปที่ Outpost กันได้เลย Outpost เนี่ยมันจะอยู่ไม่ห่างเลยเห็นไหมคะ แต่มีคนขับรถผิดทางนะคะ ใครก็ไม่รู้นะคะ ควรจะออกซ้ายแต่ไปออกขวา เนี่ยค่ะ นิดเดียวจริงๆ หรือใครจะวิ่งมาก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าหารถไม่ได้ มาถึง Outpost แล้วเลือกที่เหมาะๆ แล้วก็เอาเต็นท์ไปปา ถือเต็นท์ไว้คลิกขวาเพื่อเล็งพื้นที่แล้วก็คลิกซ้าย เท่านี้เองค่ะ